พอคุณซื้อครั้งแรกปุ๊บ คุณจะได้ส่วนลด 50% ทั้งระบบ เรามีสินค้า 50 แบรนด์ก็คือลด 50% ทุกทั้งแบรนด์ต่อไปมี 1,000 แบรนด์ก็ลด 50% ทุกแบรนด์ 5,000 แบรนด์นะ โอเค แล้วนะคุณส่งลิงก์ไป โอเค แล้วเรายังมีระบบนะช่วยคุย คือผมเนี่ยเป็นคนคุยให้นะ เพราะว่าแรกๆคุณคุยไม่เป็นหรอก นะอันดับแรกพอมีลิงก์ พอคุณมีลิงก์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณเป็นเหมือนเจ้าของแอปพลิเคชัน คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณไม่ได้เข้ามาขายของ นะแต่คุณแค่เข้ามาช่วยบริษัทโปรโมทแอปพลิเคชัน นะเราทำแอปพลิเคชัน ที่จะรวบรวมอาหารเสริมความงามเครื่องสำอาง โอเค แต่หน้าที่ของคุณคือหาคนมาติดตั้งแอป เขาซื้อกินคุณได้ตังค์ เขาจะทำธุรกิจคุณได้ตังค์ แค่นั้นเอง นะคุณแค่มีคนติดตั้งแอป ออกไปแจกเซตทดลอง นะแล้วก็ดึงทุกคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ ถ้าเขาอยากทำ เขาเป็น BO สั่งซื้อสินค้า2ชิ้นเขาจะเป็น BO อัตโนมัติ พอเป็น BO อัตโนมัติก็เอาตัวเองเข้าไปเรียนในกลุ่ม mindset กลุ่มวิธีคิด ในกลุ่มนี้ก็จะมีการสอนตั้งแต่เริ่มต้น ปรับ Facebook ยังไงโพสยังไงพูดกับลูกค้ายังไงสอนหมดหน้าที่เต็งคือเอาเข้าไปเรียน นะพอเป็น BO เสร็จเรียบร้อยปุ๊บไปซื้อสมุดปากกามาสัก10 เล่มมานั่งอ่านไม่ใช่มานั่งจด แค่นี้เอง นะถ้าคุณบอกผมว่า โอเค จะดูไลฟ์จะจดไลฟ์ทุกๆอย่างจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง 2,000 เนี่ยไม่ได้เยอะซื้อแดกเถอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณบอกกูไม่ดูไลฟ์
ค่ะ
ไม่ดูไม่จด เก็บเงินไว้กินข้าว ไม่ต้องเริ่ม เก็บเงินไว้เลยเอาไปเที่ยวเอาไปช้อปปิ้งเอาไปทำอะไรก็เอาไป
ไหน
แต่ถ้าคุณบอกว่า
อยู่ตึกเอส
คุณจะดูไลฟ์ทุกๆไลฟ์จดทุกๆไลฟ์แล้วคุณอยากจะมีบริษัทเป็นของตัวเอง ซื้อไปกินเถอะ
หนู
ไม่มีคำว่าเจ๊ง
ไม่ค่ะพี่รู้จักนนทรีซอยห้า
โอเคไหม
รู้จักนนทรีซอยห้าไหม
ธุรกิจมีแค่นี้ สั่งซื้อสินค้า2ชิ้นเป็น BO แล้วก็เข้ามาในกลุ่มนี้คนใหม่ดึงเข้านี่ให้หมดคนที่มีลิงก์ดึงเข้ากลุ่ม นะดึงเข้ากลุ่ม ที่สอนงานคือกลุ่ม Mindset
เขา สีบอก
นะกดเข้าไปตรงคู่มือ
หนูอยู่ตรงนนทรีซอยห้านะ
เนี่ย เข้าไปกลุ่มนี้นี่ กลุ่มนี้กลุ่มสีฟ้าๆนี่
อ๋อพี่อยู่นนทรีซอยห้าใช่ปะ
เดี๋ยว
พี่ไม่ต้องเข้าซอยไม่ต้องเข้าซอย
วะ นี่กลุ่มนี้กลุ่มนี้
พี่เห็น
นี่กลุ่มนี้กลุ่มนี้
พี่เห็นหน้าซอยไห มันจะมี
กลุ่มนี้กลุ่มนี้อ่ะ เข้าไปกลุ่มนี้
นะคะ
แล้วเข้าไปตรงคู่มือตรงนี้เห็นไหมมันจะมีคำว่าห้อง
หน้าซอยหน้า
คู่มือเห็นไหมคำว่าจัดการห้องคู่มือคลิกเข้าไปตรงคู่มือเนี่ย มันจะมีไลค์ประมาณ80กว่าไลค์
หนูอยู่ตึกแอดแอเรียไอแต่ถนนเลยอยู่ข้างซอยห้า
นะ เข้าไปจด ผมรับประกันเลยว่าถ้าคุณจดทุกๆคำที่ผมบอกแล้วเอาไปลงมือทำ คุณได้แน่นอนเดือนละแสน
โอ้ยไม่ใช่คนละที่แล้ว
แค่นี้เอง
หนูอยู่ข้าง
คือคุณต้องเข้ามาเรียน แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณจะไม่เรียน คุณจะซื้อสินค้ากินก็ได้นะเพราะคุณเป็นลูกค้าก็ได้ คุณมีลิงก์คุณจะสร้างลูกค้าก็ได้คุณจะไม่สร้างก็ได้แต่คุณได้ส่วนลด
เออ พี่รู้จักโลตัสหน้าสาม
50% แล้ว นะ
มาทาง
เพราะฉะนั้นนะ
ตรงโลตัสข้าง
คุณแค่มาหาคนติดตั้งแอปนะ
มันจะเป็นซอยนนทรีซอยสามมันทะลุมาได้พี่ก็ทะลุออกมา
แล้วคนที่
แล้วพี่ก็มา
นะโหลดแอปเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าคุณ ตลอดชีวิต นะเป็นลูกค้าคุณตลอดชีวิตไม่ว่าเขาจะสั่งซื้อสินค้าอะไรก็ตามอยู่ในแอปเงินก็จะเด้งเข้าคุณ โอเคธุรกิจมีแค่นี้ แล้วคุณได้เป็นเจ้าของแอปพลิเคชันนะเรารวบรวมอาหารเสริมไว้ให้
พี่
นะแอปพลิเคชันสามารถรองรับ
ไม่ใช่หนูอยู่นนทรีซอย
สินค้าลูกค้าได้เป็นล้านๆคน
แต่ไม่ต้องเข้าซอยนะพอถึง
นะ โอเค